สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพยูเครนใช้จรวด HIMARS ถล่มฐานที่มั่นของกองทัพ russia ในแนวหน้าการรบเสียหายยับเยินราบเป็นหน้ากลอง และกองทัพยูเครนเผย ส่งสายลับไปก่อวินาศกรรมเรือรบเทพของกองทัพ russia จนทำให้ไฟไหม้วอดเสียหาย และกองทัพยูเครนส่งโดรนทิ้งระเบิดใส่ตำแหน่งของทหาร russia ผู้รุกรานในเวลากลางคืนใส่ไม่ยั้งแตกกระจาย และสหรัฐอเมริกาเผย อนุญาตให้ยูเครนโจมตีพื้นที่ของกองทัพ russia ที่ห่างจากแนวหน้าการรบเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรแล้วเพื่อสกัดการขยายแนวสงครามของกองทัพ russia ที่รุกรานยูเครนมากขึ้น เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพ russia ผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ถล่มจัดการตำแหน่งของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินแนวหน้าการรบอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะฐานที่มั่นและยานเกราะรถถังของกองทัพ russia นะครับที่อยู่ในระยะการยิงของจรวด HIMARS ยูเครนนะครับ ซึ่งกองทัพยูเครนนั้นได้ใช้จรวด HIMARS ที่รับมอบจากอเมริกาถล่มโจมตีใส่ฐานที่มั่นของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินหลายแห่งนะพี่น้อง ตามภาพวิดีโอที่เห็นที่มีการยิงอย่างแม่นยำของจรวด HIMARS ยูเครนนะครับถล่มใส่หัวตำแหน่งของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ที่ระบุว่าเป็นผลงานของหน่วยกองพลยานยนต์แยกที่ ห้าสิบแปด นะครับของกองทัพยูเครนที่มีอาวุธจรวด HIMARS ไว้ในครอบครองนะครับและไม่ทำให้ผิดหวังด้วยนะครับ เมื่อได้รับพิกัดจากโดรนสอดแนมของยูเครนที่ส่งพิกัดมาให้ตำแหน่งของหน่วยจรวด HIMARS หน่วยกองพลยานยนต์แยกที่ ห้าสิบแปด ของหน่วยนี้นะครับและนำมาสู่การยิงด้วยจรวด HIMARS ที่แม่นยำนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ จนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งที่จรวด HIMARS ของยูเครนหล่นใส่หัวทหาร russia ผู้รุกรานนะครับงานนี้คาดว่าทำให้ทหาร russia ผู้รุกรานจำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนซัดตึมซัดตึมไปเต็มๆซะขนาดนั้นนะครับพี่น้อง ขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดแหลกเหลวขนาดนั้น งานนี้ชิ้นเนื้อของทหาร russia ผู้รุกรานหาร่างกันแทบไม่เจอเลยทีเดียวนะครับ จากอานุภาพอย่างรุนแรงแม่นยำของจรวด HIMARS ยูเครนนะครับที่รับมอบจากอเมริกาทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับส่งทหาร russia จำนวนมากนะครับกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปนะครับ และยุทโธปกรณ์ของกองทัพ russia กลายเป็นเศษเหล็กในพื้นที่ของประเทศยูเครนอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไป ด้วยไฟบรรลัยกัลป์ของจรวด HIMARS ของยูเครนแบบนี้นะครับสัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ เพราะว่าทหารรัสเซียเหล่านี้นั้นไปให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เอง กลายเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กในประเทศยูเครนต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ตั้งโต๊ะแถลงเลยนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นได้มีสายลับที่ส่งไปก่อวินาศกรรมทำลายยุทโธปกรณ์ของกองทัพ russia อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยการตั้งโต๊ะแถลงนี้กองทัพยูเครนตั้งโต๊ะแถลงไว้ว่าได้ส่งมือวินาศกรรมนะครับไปทำลายเรือรบเทพของกองทัพ russia ซึ่งชื่อว่าเรือรบเซอร์พูคอฟนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือ missile ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพเรือ russia นะครับ ได้ถูกก่อวินาศกรรมจากภายในของกองทัพ russia เองด้วยนะครับพี่น้องและเหล่าเอกสารลับหลายๆอย่างได้ถูกขโมยมา โดยนายทหาร russia นามแฝงว่าโกการครับ โดยเขานั้นได้ใช้โปรย้ายค่ายนะครับ ไปอยู่ยูเครน เพื่ออยากหนีสงครามบุกยูเครนนะครับ ตามคำสั่งของเผด็จการปูตินที่สั่งพวกเขามาตายแทนปูตินนะครับ แต่แล้วเขาก็ไม่ยอมทำตามปูตินนะครับ เขาอยากหนีสงครามบุกยูเครน จึงได้ติดต่อไปยังหน่วย จี ยู อาร์ ของยูเครนครับ ผ่านโครงการฉันต้องการมีชีวิตอยู่ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาได้ช่วยเหลือบรรดาหน่วยข่าวกรองของยูเครน และจัดการก่อวินาศกรรมใส่เรือเซอร์พูคอฟของกองทัพเรือ russia นะครับ พร้อมกับหิ้วเอกสารลับไปด้วยนะครับ และจากนั้นก็โดนพาตัวเองออกมาจากดินแดนของ russia โดยหน่วยข่าวกรองของยูเครนนะครับ ตามที่กองทัพยูเครนตั้งโต๊ะแถลงไว้นะครับพี่น้องก็แสดงว่ากองทัพยูเครนนั้นน่าจะมีสายลับเยอะแยะมากมายใน russia อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมแปลกๆปริศนาที่ประเทศ russia เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับ ทั้งไฟไหม้เรือไฟไหม้พื้นที่ทางอาหารต่างๆ ของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ ที่หาสาเหตุไม่ได้ สุดท้ายแล้วน่าจะเป็นสาเหตุนี้สาเหตุหนึ่งนะครับที่เกิดเหตุวินาศกรรมปริศนาหลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับด้วยลำมือของหน่วยวินาศกรรมของยูเครนที่ส่งไปจัดการตำแหน่งของทหาร russia ผู้รุกรานซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้จะทำให้มีเหตุการณ์แปลกๆปริศนาเกิดขึ้นในดินแดนของ russia อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับพี่น้อง ซึ่งจริงๆแล้วกองทัพยูเครนควรจะยังไม่ควรแถลงโต๊ะนะครับพี่น้องเพราะว่าทำให้ทหาร russia รู้ตัวนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็แถลงแล้วก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพยูเครนมีสายลับที่เป็นทหาร russia เองนะครับไปเป็นสายลับก่อวินาศกรรมในพื้นที่ของประเทศ russia เองอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับพี่น้อง และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพยูเครนที่ได้ใช้โดรนหย่อนระเบิดนะครับเล่นงานรถหุ้มเกราะของกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินนะครับที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคคาคีฟนะครับที่มาลุกรานประเทศยูเครนในภูมิภาคคาคีฟสุดท้ายก็เอาชีวิตมาทิ้งเอายานเกราะมาทิ้งในดินแดนของประเทศยูเครนครับเมื่อหน่วยกองทหารยูเครนจากกองพลจู่โจมเฉพาะกิจที่สามนะครับได้บังคับโดรนทิ้งระเบิดนะครับหย่อนระเบิดใส่หัวทหาร russia ในตำแหน่งพื้นที่ภูมิภาคคาคีฟแห่งนี้นะครับที่สอดแนมเห็นในเวลากลางคืนด้วยนะครับพี่น้องที่ใช้กล้องอินฟราเรดตรวจหา ยานเกราะรถถังของกองทัพ russia ได้แล้วก็ได้พบยานเกราะคันนี้นะครับพี่น้องจอดโง่ๆอยู่นี้นะครับพี่น้องสุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีของโดรนสอดแนมของกองทัพยูเครนและโดรนทิ้งระเบิดของกองทัพยูเครนและนำมาสู่การทิ้งระเบิดที่แม่นยำใส่หัวยานเกราะและทหาร russia เหล่านี้ไปในที่สุดนะครับสตึมสตึมใส่ไม่ยั้งส่งผลให้แตกกระจายในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับท่ามกลางความมืดมิดก็ยังมีแสงระเบิดของยานเกราะของกองทัพ russia แตกกระจายไฟลุกโชติช่วงชัชวาลอยู่นะครับพี่น้องกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในดินแดนของประเทศยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาลุกรานเขาก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับได้อนุญาตให้กองทัพยูเครนใช้อาวุธของอเมริกาโจมตีเข้าใส่ดินแดนของ russia ที่มีระยะห่างมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากแนวหน้าการรบนะครับถ้าหาก russia พยายามจะขยายแนวสงครามในแนวหน้าการรบนะครับงานนี้กองทัพยูเครนก็รับอนุมัติแล้วนะครับพี่น้องและเตรียมตัวจะเล่นงานกองทัพ russia ของบริการปูตินที่ห่างจากแนวหน้าการรบระยะทางถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อสกัดกั้นกองทัพ russia ไม่ให้มาขยายแนวสงครามเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้กองทัพ russia มาขยายแนวสงครามที่ภูมิภาคคาคีฟนะครับงานนี้กองทัพยูเครนจึงได้รับมอบอาวุธจากชาตินาโต้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ที่สามารถโจมตีได้ไกลมากๆนะครับและสามารถทำลายยุทโธปกรณ์และตำแหน่งของทหาร russia ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วยิ่งสหรัฐอเมริกามาอนุมัติให้ยูเครนโจมตีได้ลึกมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรแบบนี้งานนี้มีเหตุการณ์บันเทิงแน่นอนนะครับฐานทหาร russia อาจจะต้องถูกกำจัดอย่างต่อเนื่องอย่างหนักหน่วงแน่นอนจากอาวุธของอเมริกันที่มอบให้ยูเครนเล่นงานทหาร russia หากจะขยายแนวหน้าการรบในสงครามยูเครนครับพี่น้องก็ต้องคอยดูผลงานของทหารยูเครนครับว่าจะจัดการตำแหน่งของทหาร russia ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ